หวัดดีทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราจะออกเดินทางจากกรุงเทพไปชุมพร เป็นปุบปับทัวร์ที่เรากับเพื่อนคิดตอนเช้าแล้วออกเดินทางตอนเย็น เป็นทริปที่เรากับเพื่อนไม่ได้คิดวางแผนล่วงหน้าอะไรเลย แค่คิดว่าอยากไปก็เก็บกระเป๋า แล้วก็รู้ตัวอีกทีอยู่สถานีรถไฟแล้วอะเราจะนั่งรถไฟจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปลงสถานีปลายทางชุมพร แล้วพอเราเจอกับเพื่อนที่สถานีรถไฟก็นั่งคุยกันว่า เอ้ย เราจะไปกันจริงแล้ววะ โดยที่พวกเราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ที่ชุมพร ไม่ได้มีการ search หาสถานที่เที่ยวหรือที่ที่จะไปเลย เป็นทริปที่ก็เที่ยวไปด้วยแล้วก็หาไปด้วย ขบวนรถไฟที่เราขึ้นออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนสองทุ่มครึ่ง และถึงสถานีปลายทางชุมพรตอนตีสี่ครึ่ง รวมๆแล้วเราใช้เวลาอยู่บนรถไฟแปดชั่วโมง ก็ถึงชุมพร แต่เราออกกันตอนสองทุ่ม ซึ่งมันก็ไปถึงชุมพรตอนเช้าแล้วอะทุกคน มันก็น่าเสียดายตรงที่ว่าระหว่างทางเราไม่ได้เห็นธรรมชาติเลยอะเพราะทุกอย่างมันมืดสนิทแต่ก็ไม่เป็นไรวิวที่ถึงชุมพรมันสวยมากจริงๆ พอพวกเราถึงชุมพรแล้วก็ตัดสินใจว่าเราต้องเช่ารถเพื่อขับเที่ยว
ทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆ เราใช้เวลาอยู่ในชุมพรสองวันหนึ่งคืน
กับการขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็หาที่เที่ยวระหว่างทาง สิ่งแรกที่เราว้าวเลยอะทุกคน ธรรมชาติของทางใต้หรือว่าป่าใต้อะมันสวยมากจริงๆนะ มันจะสวยแบบไหน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราพาทุกคนไปดูว่าทริปสองวันหนึ่งคืนในชุมพรเรากับเพื่อนขับรถไปเที่ยวไหนกันบ้าง ชุมพรสวยกว่าที่เราคิดจริงๆนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า